เบื้องหลังฮักเด้ออีสานโอ้ย โอ้ยโอ้ยหน้าแดงโอ้ยหน้าแดงเว้ยพี่น้อง
เผ็ดแต่ว่า
เผ็ดจังละโอ้ย ห้ามดราม่าด้วยพี่น้อง เฮ็ดเพื่อความบันเทิง
บอกให้เผ็ดอีหลีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับ
มาพบกับบ้านได้อีสานบ้านดาวบุรีจ้าจะมากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียอีกแล้วนี่เป็นคลิปอี
โอ้โห
พี สองเด้อ
ครับคลิปแรกกินคนเดียวโดนแล้วล่ะครับผม กับเผ็ดอยู่บาดนี้ก็เลยมาขอแก้ตัวกับน้องวันใหม่เนาะอ่าน้องวันใหม่มา
อืมไง
เอาเอาเตรียมน้ำเตรียมน้ำเอาใส่ซะก่อนเอาหนูเดี๋ยวพอตอนที่ชิงให้เอาเทหนูเทลงเลย
มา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 เข้ามาใส่ น้องไม่เทเบิดเลยเด้อ
เทอ่าเทลงใส่นี่ นี่เทตัวนี้
โอ้ย
อ่าเทมามาลงไป นี่เทลงไปเออ
ว้าว
เอ้ยโอ้เอาเอาไว้นี่ก็ได้
มีหนามเลยเด้อ
เดี๋ยวจัดจักหน่อยพี่
อันนี้เขาบ่ขายโฆษณาเด้อพี่น้องบ่ได้ขายโฆษณา
อืม
โอ้โหเส้นดำน่ากลัวแห้งมันเหมือนแบบว่าเขาเอาไปหลอกว่าอันนี้เส้นนอน
อืม มาโอ้โหผักนี่ <laughs> เอาพี่น้องมาเอานี่มากันห่านเผ็ดเผ็ดก็สิได้กินนี่ไว้เอามา
หมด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 
อ่ะ
หมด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 ทันได้สัน หมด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  หมดหมดหมด
อืม
หมด
เอา
เทเบิดเลยเด้อเพราะว่าเฮากินน้ำกันให้ด้วยสัน
ตับพุงอืม อืม เทหมดเลยบ่
เทเบิดเลย
ใช้ผงครับอืม อืม
ว้าวเหมือนซอสเกาหลีโอ้โห แดงจัดได้พี่น้องโอ้โห
อืม
โอ้ยอยากกินดิโอ้ยน้ำลายไหลเลยเมื่อกี้
คือเผ็ดแต่ว่า
ฮักไกสันหมดหมด
อืม
ซ่อนแดงไม่พอ
เออ
โอ
กินได้บ่เนาะเป็นแต่เผ็ดเลย
้
อืม อืมกินได้บ่นี่
กินได้
โคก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 
กุ๊กกุ๊กกุ๊กพี่น้องกุ๊กกุ๊กกุ๊ก เรียกไก่บ่
เรียกไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อืมเอาเขาก็แล้วก็โซ่ยบานเอาน้องมันไหม
ทางทิศตะวันออกว่ะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมาม่าเผ็ด
เกาหลี
มาเลเซียครับผมมา ลองเบิ่งกินได้บ่เนาะ เอาลองเบิ่ง
โอเค
กิน แต่มันเผ็ดแห้งเด้อืม อืมเอาว่าเอาออกพอแล้ว ได้บ่ มันเผ็ด
บ่คือตำบักหุ่งเลย
เอาพี่น้องมา อืม
สำหรับพริก
กินได้อยู่บ่ บ่ได้บ่ต้องกินลูกมันเผ็ด เผ็ดแห้งบ่พอละ บ่ได้หรอกพอแล้ว ติดเนี่ยอะไร
ขอฮอทดอกจิ้มนิดนึง
มันเผ็ดจัง เอาพี่น้องมา อืม
บ่คือตำ
เผ็ดแห้งพี่น้องเอ้ย
อืมบ่มันบ่คือตำบักหุ่งที่น้องไม่กินซูมือซูเว่นเด้อพี่น้อง มาเด้อ
เผ็ดบ่
คลิปนี้เนาะไม่กินพริกเด้อพี่น้อง อืม โอ้ย
สู้ไป
โอ้ยหนักมือ
เฮ้ย ระวังนะลูกเด้อ น้องมันไม่กิน สู้
มันเผ็ดนิดนึง
สู้ๆพี่น้อง
อย่าว่าแต่พ่อต้นได้ น้องเอาไม่กับคักก็
สู้เฮา
ตายตาย
โอ้ย เฮ้ยขี้มูก
โอ้ยน้ำท่วมเสือเบิด โอ๊ย
<coughs>
ทำไมเดี๋ยวแสบท้องนะ พักได้ไหมเดี๋ยวไปกินเยอะ
กินอีก
ไม่ เดี๋ยวแสบท้องจะได้กินไปแล้วก็กินน้ำไปแสบท้องอ่ะ นั่งดูพ่อกินนะ
ไปต่ออยู่พี่น้อง
บ่ฮู้ละ คลิปนี้ห้ามดราม่าด้วย ดิติ้งโอ๊ย
บอกไว้พี่น้อง
โอ๊
คลิปนี้ขอไว้ซ้ำนี้ครับ
ยดิติ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสงสารทักเกอร์